skill ไปครับโจมตีประเภทโจมตีก่อนเลยมาเจอกันหน่อยมาแช่แข็งสิครับใครมาอยู่ในรัศมีก็ติดแช่กันหมดแล้วครับดูนะฮะท่านผู้ชม โอ้โหโคตรเกรียนท่านผู้ชมเป็นไงล่ะเฮ้ยเป็นอมตะจริงๆนะถ้าพลังชีวิตลดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเออเป็นไงล่ะ ขยับไม่ได้ท่านผู้ชมดูนะฮะแช่แข็งเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแช่แข็ง ไม่ต้องขยงขยับกันแล้วท่านผู้ชมมาเออสวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่อง Fat Game อีกเช่นเคยนะครับและเราก็อยู่ในเกม Seven Knights ทู นั่นเองนะครับซึ่ง Seven Knights ทู นะครับก็ได้อัปเดตมานะครับก็เป็นทางด้านตำนานบวกสไปค์นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนสไปค์อยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่รอคอยจริงๆนะครับสไปค์บวกนะครับถึงว่าจะเป็นตำนานบวกนะครับแต่ก็ยังไม่ทิ้งลายตัวละครระดับแท้งอยู่เนี่ยครับ ก็ยังเป็นตัวแท้งเหมือนเดิมซึ่งตำนานบวกสไปค์เป็นตัวแท้งก็ตามจริงนะครับแต่ก็มี damage ที่ค่อนข้างแรง damage ค่อนข้างแรงเหมือนกับสไปร่างเดิมเลยมีการแช่คงแช่แข็งอะไรเหมือนกันหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตำนานบวกสไปตัวนี้นะครับจะเก่งเหนือกว่าตำนานธรรมดามากน้อยแค่ไหนปะไปดูคลิปกันเลยก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอนะครับขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆร้าน Elasticshop ร้านเติมเกม Elasticshop นะครับเป็นร้านเติมเกมออนไลน์ไม่ว่าคุณจะเติมเกมอะไรก็ตามนะท่านสามารถมาติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับหากใครนะครับจะเติมเกม Seven Knights นะครับก็สามารถทักหาแอดมินได้เลยแอดมินจะมีการตอบทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอนนะครับโปรโมชั่นเด็ดๆมีเพียบเลยนะต้องบอกเลยว่าเติมเกมร้านนี้นะคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับแล้วก็ดวงดีมากๆนะสุ่มตัวละครแล้วไม่เกลืออย่างแน่นอนเอาล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน skill ของสไปค์ตำนานบวกตัวนี้กันเลยนะครับสไปค์ตำนานบวกตัวนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับโคตรสุดเลยนะทางด้าน ultimate สไปค์ตำนานบวกตัวนี้ครับโอ้โหความสามารถ skill นะครับยาวเหยียดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจทางด้าน skill ultimate ของสไปค์กันเลยเขาบอกว่าสไปค์นะครับจะสร้างความเสียหายนะครับไปที่ สองร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีให้แก่เป้าหมายนะครับทั้งหมดในพื้นที่วงกลมในระยะขอบเขตด้วยกัน สิบ เมตรด้วยกันนะครับที่ตัวเองเป็นศูนย์กลางและเพิ่ม หกร้อยสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ ดี อี เอฟ นะครับให้แก่เป้าหมายที่ถูกแช่แข็งสร้างความเสียหายเลยนะครับต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆมีโอกาสนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะใช้เอฟเฟกต์แช่แข็งนะครับห้าครั้งด้วยกันและมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะใช้เอฟเฟกต์ Vanish นะครับที่ไม่สามารถลบล้างได้อีกหนึ่งครั้งด้วยกันต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยส่วนความสามารถเสริมนะครับของสไปค์นะครับความสามารถเสริมของ skill ultimate นะครับเวลาสไปค์เนี่ยใช้ ultimate แล้วนะครับจะลดความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีเลย skill นี้นะครับเวลาโดนศัตรูแล้วถ้าติดสถานะแช่แข็งแล้วนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าขยับไม่ได้ ห้าจุดเจ็ด วินาทีเลยและจะสร้างความเสียหาย สาม ร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ไม่สนใจโบนัส damage โอ้โหโคตรสุดเลยเรามาดูความสามารถเสริมที่แปลกใหม่ของสไปค์ตำนานบวกเลยนะครับคือความสามารถเนี่ยเออผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันอ่าต้องบอกว่าเพิ่งเคยเห็นนะครับและเราก็มาทำความเข้าใจพร้อมๆกันเลยเขาบอกว่านะครับหากฮีโร่ตายในสภาวะตี buff ที่การสูญพันธุ์เป็นเวลาแปดวินาทีฮีโร่จะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ในเอฟเฟกต์นี้นะครับใช้โดยเปลี่ยนความเสียหายที่ได้รับจาก monster ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคือเท่าที่ผมเข้าใจนะครับผมเข้าใจว่าถ้าสไปค์นะครับใช้ skill ultimate นี้แล้วสังหารศัตรูได้นะครับศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้แม้ว่าจะมีเอ่ออุปกรณ์ตายเกิดก็ตามหรือมี skill passive ให้ตัวเองเนี่ยตายเกิดก็ตามแต่ว่าจะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้เป็นเวลาแปดวินาทีนะครับเอออันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะฟื้นคืนชีพได้ไหมหรือไม่ได้อ่าถือว่าเป็นความสามารถเสริมที่เรามาศึกษาพร้อมกันเราต้องไปดูเพิ่มเติมกันนะครับว่ามันจะจริงไหมท่านผู้ชมถ้าจริงนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าโคตรเกรียนเลยนะอ่ะสมมติถ้ามันจริงนะเวลาสไปใช้ skill ultimate นะครับสังหารศัตรูได้แล้วศัตรูไม่ฟื้นคืนชีพเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าสุดจริงๆและโคตรเก่งเลยนะอ่าถ้าเป็นจริงนะผมกลัวว่ามันคงไม่ใช่อย่างที่ผมคิดนะสิ <laughs> เออต่อมาเรามาดูทางด้าน skill ที่หนึ่งของสไปเลย skill ที่หนึ่งของสไปนะเวลาสไปใช้ skill แล้วนะครับจะขจัด buff ที่เป็นโทษออกไปทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น buff ลดพลังโจมตีลดพลังป้องกันต่างๆนะไปจะเคลียร์ออกไปทั้งหมดเลยเวลาใช้ skill แล้วสไปจะได้โล่นะลดพลังโจมตีนะครับเท่ากับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะจะได้โล่ขึ้นมานะครับต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยทีเดียว skill นี้นะครับสามารถกดใช้ได้เลยนะฮะหากยังไม่เจอศัตรูเราก็จะสามารถกดใช้ได้เลยนะครับเป็น skill ที่กดใช้ได้เลยอ่าเป็น skill ที่แบบเออไม่เจอศัตรูฉันก็กดใช้ได้ประมาณนี้แต่พอเอาจริงๆเนี่ยมันก็ใช้อัตโนมัติเหมือนเดิมความสามารถเสริม skill ที่หนึ่งนะครับสไปเนี่ยจะเพิ่มความต้านทานสถานะเจ็บป่วยทั้งหมดนะครับ หกสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสิบวินาทีด้วยกันนะครับต้องบอกเลยว่าความสามารถเสริมก็โอเคนะเวลาใช้ skill ที่หนึ่งแล้วนะครับเอาง่ายๆก็เป็น skill โล่แหละเออเป็น skill โล่นะครับที่เอาไว้ป้องกันต่อมาความสามารถเสริมของ skill ที่หนึ่งนะครับก็คือจะลดความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูลงนะครับ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสิบวินาทีด้วยกันนะครับต่อมานะครับความสามารถเสริมของ skill ที่หนึ่งนะครับจะสร้างเกราะดูดซับความเสียหายนะครับเป็นเวลาสิบวินาทีด้วยกันนะครับสำหรับ skill ที่หนึ่งนะครับก็เป็น skill โล่โดยเฉพาะเลยนะครับเป็น skill โล่นะครับเอาไว้ป้องกันสไปนะครับลดความเสียหายแล้วก็เพิ่มเกราะป้องกันให้แก่สไปนั่นเองนะครับสำหรับ skill ที่หนึ่งต่อมานะครับ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองก็คล้ายๆ skill ที่หนึ่งนะครับคล้ายๆกันเลยแต่ว่าจะมีอ่าเป็นพายุนะครับเป็นพายุที่ สร้างความเสียหายได้ด้วยนะครับสำหรับ skill นี้นะครับต่อมาเรามาดูทางด้าน skill ที่สองของสไปนะครับ skill ที่สองของสไปเนี่ยจะพุ่งเข้าไปหาเป้าหมายนะครับสร้างความเสียหายไปที่ ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเลยนะครับและมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่จะติดสถานะเอฟเฟกต์นะครับแช่แข็งให้แก่เป้าหมายนะครับอ่าสุดยอดมากๆเลยนะครับในพื้นที่วงกลม ห้า เมตรด้วยกันนะครับโดยมีศูนย์กลางนะครับอยู่ที่พวกเขานะครับทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับผม skill นี้นะครับเวลาใช้ skill แล้วนะครับต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับจะลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะสร้าง damage ความเสียหายจริงนะครับไปที่ สอง พันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับเป็น skill ที่ damage แรงมากๆนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ skill นี้ผมชอบมากเพราะว่าเป็น skill ที่กดใช้แล้วนะครับมัน หมุนกลมๆไปกับสไปค์ตลอดเวลานะครับมันเป็น skill ที่ไม่ตายตัวเว้ยฮีโร่ขยับไปที่ไหนนะครับ skill นี้มันก็ไปตามอ่ะมันดีมากตรงนี้แหละผมชอบตรงนี้แหละนะฮะทุกๆ skill นะครับหรือฮีโร่ตัวอื่นๆนะครับเวลาใช้ skill แล้วท่านผู้ชมเห็นปะคือใช้แล้วหมดไปนะครับใช้แล้วหมดไปนะคือจะไม่เหมือนสไปค์นะครับสไปค์เนี่ยเวลาใช้ skill แล้วนะครับโอ้โห เป็น skill ติดตัวมันจะหมุนรอบตัวเลยเป็นพายุหมุนรอบตัวนะครับเวลาสไปค์เคลื่อนที่ไปตรงไหนนะ skill นี้นะครับก็จะไปสร้างความเสียหายตรงนั้นเว้ยโคตรสุดนะครับถือว่าเป็น skill ที่ชอบมากๆนะครับสำหรับใครเป็นติ่งสไปค์นะพลาดไม่ได้ครับตัวนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะครับเออคือความสามารถเสริมก็อย่างที่พวกเรารู้จักนะครับอาจะแช่แข็งศัตรูนะครับ ห้าจุดเจ็ด วินาทีนะครับเวลาโดนแช่แข็งแล้วจะโดน damage ไปที่ สามร้อยหกเปอร์เซ็นต์ นะครับพวกเราก็น่าจะรู้ดีนะครับสำหรับ skill นี้นะครับเวลาใช้ skill แล้วนะครับจะพุ่งไปหาประเภทโจมตีก่อนนะครับ skill นี้นะครับอ่าจะพุ่งไปหาประเภทโจมตีก่อนเนาะต่อมา skill ที่สามนะครับของสไปนะครับเป็น skill สร้าง damage เนื้อๆเน้นๆเลยนะครับสไปนะครับจะสร้างความเสียหายไปที่ ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก่เป้าหมายนะครับในพื้นที่วงกลม หก เมตรด้วยกันนะครับโดยที่มีตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่จะติดเอฟเฟกต์นะครับดึงและมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะใช้งานเอฟเฟกต์เยือกแข็งนะครับหรือการแช่แข็งให้แก่ศัตรูนั่นเองนะครับคือเป็น skill ที่ดีพอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชมน่าจะรู้จาก skill นี้ดีเพราะว่าเป็น skill ที่สไปในตำนานธรรมดาก็มีเหมือนกันนะครับเป็น skill ที่สร้าง damage ให้แก่ศัตรูนะครับผมมาต่อมาเรามาดูทางด้าน passive นะครับ passive เนี่ยจะแตกต่างจากสไปตำนานธรรมดาอยู่พอประมาณนะครับอ่าพอประมาณเนาะ passive ของตำนานบวกนะครับต้องบอกเลยว่าแตกต่างจากตำนานธรรมดาอยู่พอประมาณนะครับทางด้าน passive ของสไปตำนานบวกนะครับเขาบอกว่าเมื่อ เอช พี นะครับของสไปต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมอบอ่าการเป็นอมตะให้กับสไปนะครับและลด cooldown ทักษะ สิบห้า วินาทีด้วยกันนะครับอ่า skill นี้นะครับจะเพิ่มเอฟเฟกต์การแช่แข็งนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะมอบเอฟเฟกต์การแช่แข็งให้แก่เป้าหมายนะครับทั้งหมดในพื้นที่วงกลม สิบ เมตรด้วยกันนะครับที่มีตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับ passive นี้นะครับจะแตกต่างจาก passive ของสไปตำนานธรรมดาเยอะเลยนะครับถือว่าเยอะนะครับถึงจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าความสามารถเนี่ยแตกต่างกันเยอะเลยนะครับเพราะว่าสไปตัวนี้ก็เป็นสไปตำนานบวกเนาะตัวนั้นก็จะเป็นตำนานธรรมดามันก็แตกต่างกันเป็นเรื่องปกตินะครับเอาล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูนะครับเพิ่มเติมเลยนะครับว่า skill แต่ละ skill ของสไปเนี่ยจะมีความโดดเด่นกันมากน้อยแค่ไหนนะครับไปดูทางด้าน arena กันด้วยนะครับป่าท่านผู้ชมเรามาดูกันชัดๆนะครับสำหรับ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งของสไปนะท่านผู้ชมดูนะฮะ กดใช้ได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นโล่ป้องกันให้แก่สไปนะครับสวยงามมากเห็นปะโอ้โหโคตรสุดเลยฮะ นี่นะฮะโจมตีศัตรูได้ด้วยนะฮะโล่นี้นะฮะก็จะป้องกันความเสียหายด้วยนะครับเวลากดใช้นะ ต่อมา skill ที่สองนะครับ skill ที่สองสไปนะครับจะพุ่งไปหาประเภทโจมตีก่อนนะท่านผู้ชมดูนะเดี๋ยวผมถอยออกมาก่อนนะ โอเคนะครับพุ่งไปหาประเภทโจมตีก่อนเลย ปังเข้าไปนะครับก็จะมีพายุนะครับเห็นป่ะท่านผู้ชมนี่นะครับมีพายุผมชอบตรงนี้แหละฮะ เป็นไงเป็นไงสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูด้วยเป็นไงไม่ต้องโจมตีก็เจ็บครับนี่เป็นไงล่ะสุดยอดมากนะครับผมชอบ skill นี้สุดๆเลย <laughs> เอาตรงๆเลยว่าชอบมากนะครับเวลาเรากดใช้เนี่ยมันก็จะติดตัวเราไปเรื่อยๆนะครับ cooldown ไวมากนะครับ cooldown ไวมากจริงๆนะครับ ปึ้งนะครับส่วนเซต item นะครับไม่จำเป็นต้องจัดเหมือนผมเพราะว่าผมไม่มีเซต item ไงผมเลยใช้ประเภทโจมตีเข้าไปนะครับเป็นเซต item โจมตีเข้าไปฮะ skill ที่สองนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับโอ้โหสุดยอดมาก ชอบจริงๆนะครับนี่ ไม่ต้องโจมตีศัตรูหรอกนะฮะเดินผ่านเฉยๆก็ตายครับเหมือนโดนฮาคิราชันเว้ย <laughs> เกี่ยวอะไรกับฮาคิวะมาต่อมา skill ที่สามนะครับท่านผู้ชม skill ที่สามนะฮะเวลากดใช้แล้ว พุ่งโจมตีปังทีนะครับก็เป็น skill ที่โจมตีศัตรูนะครับสุดยอดมากนะครับรี cooldown ก็ค่อนข้างไวเหมือนกันนะเอาเรื่องเหมือนกันท่านผู้ชม ต่อมานะครับ ultimate ของสไปค์นะครับมาดูกันชัดๆเลยว่า ultimate จะเท่และโหดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวล่อศัตรูมาก่อนนะท่านผู้ชม โอเคนะฮะล่อฝั่งนี้มานะครับโอเคเอามารวมกันเยอะๆหน่อยนะครับ มามารวมกัน อ่ะไอตรงนี้มันอยู่ฝั่งไหนวะ โอเคนะครับรวมตัวกันเยอะๆนะครับ เรามาดูทางด้าน ultimate นะครับท่านผู้ชม ultimate ของสไปค์นะครับ ปั๊บเวลากดใช้เปี้ยงเข้าไปครับโอ้โหโคตรเท่นะฮะ เปี้ยงเข้าไปทีโอ้โหเปี้ยงเข้าไปอีกนะครับเอาอีกรอบเป็นไงล่ะหายไปไหนหมดแล้วนะครับสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบท่านผู้ชม โจมตีครั้งที่สองนะครับเป็นไงล่ะครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สี่นะครับยังไม่พอครั้งที่ห้านะครับโอ้โหนะครับสุดยอดเลยการโจมตีแต่ละครั้งนะครับห้าครั้งของสไปนะครับจะเพิ่มการแช่แข็งให้แก่ศัตรูนะครับบอกเลยว่าโดน skill นี้ไปแล้วนะครับหนึ่งครั้งไม่โดนแช่นะครับครั้งที่สองคุณต้องโดนอ่ะป้าเดี๋ยวเราไปดูทางด้าน arena กันต่อเลยมา อ่าฝั่งตรงข้ามก็แบบฮีโร่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ปังครับมีแต่ฮีโร่ดีๆกันทั้งนั้นเลยนะครับมาสุดยอดนะฮะสไปค์กดใช้ skill สองมาแล้วแล้วกดใช้ skill หนึ่งนะครับเป็นไงล่ะมีโล่นะครับอ่าฮะ ก็คาดถึกอะครับเป็นไงล่ะแช่แข็งรัวๆไปเลย <laughs> สุดยอดมากครับผู้ชม ตีไปครับ มามาเรียบร้อยไปหนึ่งศพเลยครับซัดไปอีกทีนะครับ โอ้โหอีวานเราตายไปแล้วแต่ว่าสไปค์เรายังอยู่นะครับนี่ครับโอ้โหดูนะฮะ โอ้โหอย่างเกรียนนะครับท่านผู้ชมดู skill สองมันยังไม่หยุดอีกนะครับ <laughs> ใช้ได้เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเลยนะมาลุยกันนะครับเขาบอกว่ามี เอช พี ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอมตะนะครับจริงหรือเปล่ามาดูกันมา มานะครับมาดูกันโอ้ยโดนไปแล้วนะครับโอ้โห จบเลยนะครับไม่เป็นไงล่ะโอ้โหติดแช่แข็งหมดเลยนะครับโอ้โหเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แทโอก็แทโอเหอะมาแทโอเปิด ultimate มาแล้วนะครับอุ้ยฟันเปี้ยงไปทีเรียบร้อยครับสไปผม <laughs> ตายเกิดขึ้นมาจะสู้ได้ไหมเนาะโอ้โหแพ้แทโอเลยครับโดนแทโอฟันไปทีไส้แทบไหลนะครับ <laughs> และแทโอเนี่ยก็มันก็เป็นตัวล้างอมตะเหมือนกันนะเว้ยเออ อย่าลืมนะครับแทโอเป็นตัวเก็บอมตะได้นะครับคือเมื่อกี้เจอแทโอสู้ไม่ได้นะครับเจอแทโอถ้าไม่มีแทโอแล้วพวกคุณก็แพ้ผมเหมือนเดิม skill ไปครับโจมตีประเภทโจมตีก่อนเลยมาเจอกันหน่อยมาแช่แข็งสิครับใครมาอยู่ในรัศมีก็ติดแช่กันหมดแล้วครับดูนะฮะท่านผู้ชม โคตรเกรียนท่านผู้ชมเป็นไงล่ะเฮ้ยเป็นอมตะจริงๆนะถ้าพลังชีวิตลดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเออเป็นไงล่ะ ขยับไม่ได้ท่านผู้ชมดูนะฮะแช่แข็งเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแช่แข็ง ไม่ต้องขยงขยับกันแล้วท่านผู้ชมมาเออ สุดยอดมากครับท่านผู้ชมโอ้โห นี่แหละครับคือ skill ของสไปค์นะครับโคตรโกงนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าโกงเลยนะโอเคนะครับก็การรีวิวสไปค์นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับเราก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวตัวละครตัวไหนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ